Das Haus บ้านหลายหลังก็เป็น Häuser Das Dach หลังคา หรือ Dächer Der Dachboden ก็พื้นหรือห้องใต้หลังคา พื้นใต้หลังคา Das Fenster Fenster หน้าต่าง Der Balkon Der Balkon ระเบียงห้อง ระเบียง Balkon Balkone Plural ได้สองแบบเลย Die Tür ประตูหรือ Türen Der Garten สวน นี่เราแก้เป็นสวน Erdgeschoss ก็คือชั้นล่าง ชั้นพื้นดินนี่แหละ เรียกว่า Erdgeschoss Der Keller ชั้นใต้ดิน ห้องใต้ดิน